สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกครั้งครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชวรวิทยาลนะครับวันนี้ก็มาแสดงความดีให้กับบัณฑิตใหม่นะครับบัณฑิตไ้แดงนะครับมันนี้ก็เป็นวันที่มีความสุขสาหรับบัณฑิตใหม่นะครับว่าได้รับประกาศนียบัตรจากสมเด็จพระเทพนะครับครับบรรยากาศของวันนี้นะครับ

อัามสอะลัยเกุมนี่คือรุ่นน้องของเรานะครับ

ครับพี่ครนี่ก็เป็นคณะที่ผมเคยเรียนมันก่อนนะครับก็คณะสถาปัตย์สามและอาับศึกสารนะครับผมเรียนสถาปัตย์สามและอาวุโสสาในสาขาวิชาสามสื่อสารครับครับเณะที่ผมเรียนครับ Eh, Pihktung! filt Sun dry Ah! A 장, kamu di sini